หน้าบ้านป้าเพรชชี่นะคะรถขนมก็เข้ามาขาย ถึงบ้านเลยนะคะลุงคิดถามบอกมีไอติมบอ <laughs> โซดามีรถขนมแต่ถามหาไอติมนะฮะ นี่ค่ะขนมไทยเรานะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็โอ้โหมีขนม
ชุดละ10 20
นี่ค่ะมีขนมหม้อแกงด้วย
ถุงละ 10 ถุงละ10ครับ
มีขนมหม้อแกง เอาที่มาหยังเอา สร้างสิเอาหยังอยู่บ่เอามาเอา
ตังเอามาตัง
สาคูมีไม่ใหญ่มาเอา
สักครู่ก็มี
ก็หู้แล้วไงก็บอกให้มาเอาไง Yes yes I know ลุงคิดบอกว่าใครจะเอาอะไรเอาเลยนะคะเราเลี้ยงค่ะ คนขายบอกห่วยมาถือกหมองเถอะเด้อที่เอาฝ้ามาเอาเด้อที่ <laughs> เอาไปเลยจ้ะ สร้างก็มาเอาเด้อจ้ะเดี๋ยวจ่ายให้ไฟสิกินหยัง ช่างใครจะเอาขนมอะไรมาเอาเด้อเดี๋ยวจ่ายให้
เดี๋ยวเขาแก้ใจสิ
มาหอดมองแล้ว <laughs> มองมาพอดีมองมาพอดี มาเอาจ้ะ
หน้า
อือฮะโซดาก็ นั่งเฝ้านะโซดาก็อยากกินขนมหวาน
Eat enjoy all the time.
เออ โซดาก็อยากกินขนมหวานนะคะทับทิมไม่ค่อยกินข้าวนะคะแต่ขนมหวานนี่นางชอบเลย
เอาหม้อแกง กลางจะคน
ว่าตัวคาบ้านเราขนมเนี่ย ว่าซ้ำคาบ้านมาได้ดอก
เอาไปโหลดจ้ะ
สร้างอันนั้น
นี่เซสลี นี่เซสลีตรงนี้ เดี๋ยว him ไม่ if big too much I scare him ไม่มี for change yes
ข้าวบ่
ถ้ามาไม่พูดกินนั่งไฟกับพ่อ
กินเบิดบ่ล่ะ
เจ้าพูดยังเบิดแล้วแม่จะมองกินบ่เจ้าพูดของเอา20 บาทเลย ว้าย
ในเบิด
มันสิเบิดเอา
มาสิเบิร์ดเอเล่อยู่เนี่ยถาดบักใหญ่
มันว่าเป็นได้
หมายความว่าเพิ่นสิกินบ่เบิด
เอาบ่
อ๋อ
เอาหม้อแกงมัน
เอา
หกอัน
เจ้าเอาใจ
เพิ่น จ่ายให้ตัวพันบาทร่วมๆแล้ว
เอา20 บาทเด้อ
จ้าจ้าไม่ไงให้เดี๋ยวจังให้เพื่อนร่วมเอาที่เดียวเอาโลด
เอาไม่หมอ บ่เบิดสองคน
เอาสิของถุง ข้าง
กลับมา
จังไรเอา 7 ถุงกับอันนั้น
Next time we buy all car better.
มาวันนี้บ่ มาตอนนี้
นี่บามทอม บามทอม
นี่อันนี้ก่อนมาเมื่อกี้ครับ
อันนั้นขนมสั้นน่ะ
ขั้นนี้
ขนมสั้น
ทุ่งนึงบ่
จ้ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด
ยังสร้างอันกำจัดขวดมันน่ะเนาะ
แซ่บบ่ทิม เอาอีหยัง อ๋อ ขนมสั้น
ขนมหุ่น
หยังเอาวุ้น อ๋อ มันเป็นถ้วยจังซี่ติอ๋อวุ้น
อันละบาทเดียว
อ๋อ โอเค
หกมาบ่
อันพี่มาเอาล่ะ เอามาเอาเร็วๆ ไม่เอาเหรอ ไม่มาดูมาดูเผื่ออยากจะกินอะไร อ๋อ ในรถก็มีแล้วเขาบอกในรถก็มี เพิ่นบ่เอา เพิ่นว่าอันเพิ่นได้รถเอามาอยู่ เท่าใดล่ะ
160
160 บาท
โอเคไม่ต้องส่ง
ครับโอเค
I pay already.
เออ ไม่เป็นไร
Okay.
She order for her.
นักโปไม่ไง
มาแล้วค่ะซุปเปอร์สตาร์ประจำทุ่งนาซุปเปอร์สตาร์ประจำทุ่งนาอุ้ยมันสิกัดโซดาบ่นั่น
บ่กัด
เออ
มีแต่ตัวนี้สิน้ำดี
บ่นำดอกตัวผู้ตัวผู้ก็ตัวเมีย
ก็อันค่อยไปนอนน้ำน้ำแรงบ่ก่อน
เออไม่ไง
มันไปไหนลงสาแล้วสิไปเหี่ยวใส่มันลงบ่
ตอนนี้นะคะ ผู้บ่าวมีผู้บ่าวมาหาโซดานะคะ
โอ้ย ปวดหัวไม่ไงแดดไร
ระวังมัน ขึ้นกับมามองเด้อระวังเด้อนอนมันยังไง
ไม่ไงลิงเหมือนยังได้เข้าโรงพยาบาล ลิง ไปประชุมหมู่บ้านนี่
มันก็เป็นยังไงเดี๋ยว
เออ
ตายแท้ได้อยู่เนี่ย
ตายแท้ได้ เออน้องว่ากัดดอกโอ้ย